โอ้ยช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ TNT Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและแมซิตี้ ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้วซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ Meeting Store ร้านรับฟาร์มเกมชินโนบิไม่ว่าจะเป็นสัตว์หางของต่างๆ สามารถทักมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนี่คือเกม Roblox นะครับในเกมแบบที่มีชื่อว่า Shinobi Life 2นะครับ ในเกมแบบที่มีชื่อว่า คืออะไรวะ ลิ้นพันลิ้นพัน โอเคผมวันนี้นะผมจะมาทดสอบนะครับ สัตว์หางทั้ง 10 ตัวนะครับ ก็คือสัตว์หาง1ถึง9นะก็คือเวลตันหมดเลยนะฮะผมจะมาลองนะก็คือ ผมอยากรู้ว่าไอ skill ไม่ใช่ เนี่ยครับร่างสุดท้ายแล้วเรากด skill Z อ่ะมันจะขี่สัตว์หางใช่ไหมผมจะมาดูว่าทุกตัวเนี่ย มันโจมตีแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนไอ stack อ่ะมันน่าจะเท่ากันทุกตัวนะครับ28 28 30 28น่าจะเข้าทุกตัวลองเป็น9หางดู28 28 30มันน่าจะเท่ากันทุกตัวนะในส่วนของตัวนี้นะครับ โอเคผมลองดูพลังการเรียกสัตว์หางมาแล้วก็กดโจมตีนะว่ามันจะแรงเท่ากันหรือเปล่านะฮะ โอเคก่อนอื่นเราต้องแปลงเป็นร่างนี้ก่อนแล้วก็วิ่ง วิ่งไปหา quest สัก quest หนึ่งนะครับ มา โอเค ก็เหมือนกับการรีวิวไปในตัวแหละเนาะ <laughs> นะครับ ก็เป็นรหัสที่ฟาร์มมานานพอสมควรนะ นานมากเลยนะครับ โคตรขยันอะ <laughs> โคตรขยันอะโอเค โอเค นี่นะครับ เราลองดู skill Z กันไปเลย นี่นะครับ อันนี้คือการขี่ชูคาคุนะครับ หรือหนึ่งหางนะครับ669นะครับ 66,900 นะ คือมันดูค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ผมก็จะทำให้ทุกคนดูนะครับ 66900 นะครับ ผมจะทำเป็นแค่คร่าวๆนะ ผมจะเอาเลข2ตัวหลังเป็น00นะครับ 669 เอามันเขียนให้ขึ้นแฮชแท็ก669เขียน669ไม่ได้เหรอ เออเหอะจบ6 669 อะ เขียนอะไรไม่ได้เลย เขียนอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนไว้ที่อื่นแล้วกันนะครับ669โอเคเรามาดูสองหางกัน นะครับ เดี๋ยวตอนจบผมจะขึ้นสรุปไปให้นะครับตอนจบทีเดียวเนาะ โอเคนะต่อไปเป็นสองหาง สองหางนี่โอเค นะครับหนึ่งหางอยู่ที่669นะไม่รู้ว่ามันจะเท่ากันแบบนะถ้าเกิดผมกดแล้วมันดูไม่ใช่ผมก็ต้องกดใหม่อ่ะ โอเค ปึ๊บ669เหมือนกันเอ้ยมันเท่ากันแหละ669ทั้งคู่เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเท่ากันป่าวะ9 669โอเค ต่อไปนะครับเป็นสามหางนะผมไม่แน่ใจว่าอิโซบุเนี่ยมันปล่อยเป็นพลังเดียวหรือเป็นแบบพลังน้ำนะผมไม่รู้นะ โอเค โดยรวมทุกตัวมันก็สวยเหมือนกันหมดอะ สวยมาก นี่นะโอ้อันนี้คือผมไม่เคยกดเลยนะ สามหางนี่คือผมไม่เคยใช้เลยนะบทนี้นะเพราะมันไม่ค่อยมีใครฟาร์มนะ มันแปลกๆเนาะดูหางมาดิ มันเป็นเต่าอะเนาะ เอานี่ผมตีจนตายหมดเลยเหรอ นี่ผมตีจนแบบ ไอ้นี่ตายเลยเหรอโอเคเดี๋ยว เฮ้ยไหนขอลองดูที่เขาแต่งธนูเป็นยังไง เจ๊ถือธนูแต่ธนูฟัน <laughs> ใครดูคลิปผมน่าจะรู้แหละนะถือธนูแต่ธนูฟัน โคตรเท่อะ โอเคเดี๋ยวเรา quest นะผมจะเอาชัวร์เนาะเวลาตีต้นไม้อะบางครั้งมันจะไม่เห็นนะครับผมก็เลยจะเอาชัวร์นะครับ โอเคมาถึงแล้วโอเคกดเลย นี่อิโซบุนะเป็นเต่า ปุ้ง665อันนี้เป็น665นะครับ665เต่า665โอเคแสดงว่าทุกอย่างมันไม่เท่ากัน อ๋อ เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดในวงแหวนไว้อะมันก็เลยเป็น665เดี๋ยวผมลองใหม่ไหมลองใหม่ ถ้าเกิดสมมติว่าลองแล้วทุกอย่างมันเท่ากันหมดอะผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นว่ารีวิวพลังจุนสถางทั้ง10ตัว
Wow.
อ่ะเราดูแล้วว่ามันจะ669เท่ากันไหมนะมา โอเคยิงละ ปุ้งเอ้า ทำไมอยู่มันตายก่อนวะมันติดพิษเหรอ ทำไมอยู่มันตายก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาเคสใหม่ก่อนนะนี่จะเป็นน้ำออกมานะครับ ปุ้ง669ผมว่าดิวแล้วมันเท่ากันหมด โอเคครับผมว่ามันน่าจะเท่ากันหมดนะ ผมเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วรีวิวกระสุนสัตว์หางทั้ง10ตัว ต่อไปนะจะเป็นซุนโกคูนะครับซุนโกคุนะครับ หรือว่าซุนโกคูแหละ เป็นสีแดงนะครับค่อนข้างสวยนะอันนี้ อ้าวไม่ใช่ไปอีกนี่นะครับเป็น ลิงนะครับลิง โอเคเดี๋ยวเราลองดูกัน669เหมือนกันไหมนี่นะเป็นลิง กระสุนสัตว์หางเป็นลาวานะครับปุ้ง66938ครับก็คือน่าจะอยู่แล้วนะครับน่าจะเท่ากันหมด นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เขียน list แล้ว <laughs> ผมจะไม่เขียน list แล้วครับนะผมจะเปลี่ยนเป็นรีวิว กระสุนสัตว์หางทั้ง10ตัวแทนนะครับ โอเคต่อไปเป็นโคคุโอนะฮะ เดี๋ยวเราใช้ให้ดูเลยนะครับเราไม่ต้องไปรับ quest ละนะ ผมคิดว่าน่าจะเท่ากันหมดแหละ โคคุโอจิน เปิดได้8ร่างแล้วนี่คือโคคุโอจินเนาะ ดูกันให้เต็มตา นะครับ โอเค skill Z มาเนี่ยจะเป็นขี่เขาเรียกตัวอะไรว่าแกะ เนี่ยเป็นแบบ คล้ายๆแบบเป็นลมอ่ะเป็นหมอกคล้ายๆแบบเป็นหมอกออกไปนะครับนี่นะครับจุดสัตว์หางโคคุโอ นะครับต่อไปเป็นไซเคนนะครับหรือว่า6หางนั่นเอง นะครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ ผมจะรีวิวเฉพาะร่างสุดท้ายเนาะ เอากดผิด <laughs> โอ้ยอันนี้มี9ร่างเลยเหรอโอ้โห เฮ้ยผมขออนุญาตนะคือผมอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงอ่ะขออนุญาตนะ คือตัวนี้ผมไม่เคย ทำนะผมก็เลยไม่รู้ผมขอลองแล้วหน่อยนะ โอเค หางเยอะเนาะตัวเนี้ย7หางนี่เริ่มเป็นอาพรแล้ว โอเคมี9ร่างนะครับน่าจะมีเยอะสุดแล้วนะครับ เดี๋ยว กดผิด เราต้องรอ30วิครับโอเคเรารอ30วิก่อน cooldown skill โอเคเดี๋ยวเรามาดูไซเคนกัน ปุ๊บ มันคล้ายๆแบบ ตัวอะไรวะหนอนเหรอวะ มันคือตัวอะไรอะผมไม่รู้อะไม่จริงมันเป็นแบบ ละอองน้ำเหรอ ละอองน้ำปะผมไม่รู้ว่ะ แต่ตัวนี้หางมันแบบ <laughs> มัน รูปหัวใจเลยอะดูดิ เห็นปะรูปหัวใจอะตรงกลางไงเห็นปะเห็นปะ รูปหัวใจ หางมันขยับเร็วสุดละมั้งตัวเนี้ย โอเคครับต่อไปเรามาดูโจเมกันนะครับหรือว่า7หางนั่นเองนะครับบินได้นะ7หาง อัปเดตมาตอนไหนไม่รู้แหละแต่ที่รู้คือมันบินได้ โหนี่ก็ตั้งอาพอเหรอเนี่ย ร่างอาภรณ์หางเยอะมาก นี่ครับ มันบินได้จริงเปล่าวะ มันก็บอกว่ามันบินได้ ไหนวะมันกดบินยังไง บินได้จริงเปล่าวะ อ้าวบินได้จริงวะ เออบินได้จริงบินได้จริงผมนึกว่ามันบินไม่ได้อ่ะลองเป็น3ดูดิมันจะร่วงเปล่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดร่างสุดท้ายมันจะร่วงหรือเปล่า5 6 7ไม่ร่วงนะ8ไม่ร่วง9ไม่ร่วงครับโอเคถือว่าบินได้ลงยังไงวะ ลงเร็วๆไม่ได้อะ ก็ต้องกดตัว X อย่างเงี้ยลองบินดิ เอาแต่เอ้า ก็คือถ้าเป็นร่าง อ๋อก็บินได้ดีกว่า นี่ก็บินไม่ได้โอเคครับ เราเก็บร่าง โอเคต่อไปเป็น8หางนะครับ กิวกิ นะครับหรือที่ คนใช้น่าจะรู้จักกันดีนะครับคิลเลอร์บี คือตัวละครมัน ถือว่าแบบเป็นตัวหลักเลยนะมันไม่ใช่ตัวประกอบแบบ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองดู กดได้7ครั้งได้ถึงปุ่มที่7นะครับอันนี้ผมใช้บ่อยนะใครอยู่ไลฟ์ผมดูคลิปผมจะใช้บ่อยนะครับตัวนี้นะครับเป็น กิวเอ้ยเดี๋ยว โจเมผมลืมกด skill ให้ดูด้วย <laughs> ว่าแล้วลืมอะไร ผมลืมกด skill ให้ดูครับแป๊บนึงนะ นี่นะครับผมกดให้ดู skill Z นี่นะครับมันเป็นแบบคล้ายๆแบบ แมลงอะไรสักอย่างครับยิงลำแสงออกไปปิ้ว เป็นสีเหลืองๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผสมสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงแล้วยิงออกมา รวมแสงแล้วยิงออกมาอย่างเงี้ยโอ้ไม่รู้ว่า <laughs> เริ่มเลอะเทอะแล้วเริ่มเลอะเทอะแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับร่างมาตัวที่8นะครับกิวกิ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ปลาหมึกผสมกับกระทิง กดได้ถึงปุ่ม7บอกไปแล้วเนาะ เป็นแบบปลาหมึกผสมกระทิงนะครับ โอเค skill Z ปุ๊บ นี่นะครับ นี่อันนี้คือผมชินละยิงออกมาเป็นหมึกอะเป็นหมึก ปลาหมึกมันจะยิงมาเป็นหมึกใช่ปะล่ะอันนี้ก็ยิงต่อไปนะครับ10หางไม่ใช่ยัง9หางนะครับ9หางนี่คือผมไม่ต้องรีวิวก็ได้มั้งเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อะ9หาง คือทุกคนน่าชอบสุดแล้วแล้วทุกคนน่าจะมีนะครับ9หาง โอเคมาลองใช้กันเลยนะครับ9หางกดได้ทั้งหมด7ร่างนะครับ ร่าง7คือร่างมากสุดนะผมชินแล้วล่ะ7หางนะเพราะว่าผม9หาง ผมใช้บ่อยมาก9หางนะครับอันนี้ครับกด Z เป็นคุรามะนะครับ ยิงออกมาเป็นไฟนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ก็น่าจะใช้กันเยอะแหละ อันเนี้ยมันเท่สุดละ <laughs> เก้าหางเนาะ ยังไงแบบใครดูการ์ตูนก็คงแบบเก้าหางคงเท่สุดแล้วแหละครับนะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันเท่ทุกตัว นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่า ทุกตัวรวมกันนะครับ10หาง 10หางนะครับ แต่10หางเนี่ย มันไม่มีมาเป็น10หางหรือเปล่า มีเปล่าวะ นะครับ มันเป็นแบบเซียน6วิถีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่เรียกกันว่า10หางนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือ เซียน6วิถีนะเว้ย ดูตาดิ ผมไม่รู้ว่ามันมีแบบขี่10หางป่ะนะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แทนนะครับ มันจะไม่มีเป็นแบบ ขี่10หางอ่ะ เรากด skill Q ดู skill Q ก็จะเป็นการแบบฟาดลงไปนะครับ เดี๋ยวผมกินยากัน ไม่มีแบบเป็นเรียก10หางนะ หรือว่ามันต้องกดยังไงถึงจะมีวะ มีไหมมันไม่น่าจะมีเรียก10หางออกมานะ แต่อันนี้เป็น10หางที่บวกเยอะสุดนะ บวก3,200เลยนะไทย ก็คือมัน auto แรงมากครับผมอันนี้ โอเคครับ เราลองกด Z แบบไม่ต้องกดคลิกขวาดู ปุ๊บ มันจะยิงมาเป็นแบบจิ้วจิ้วจิ้วนะครับ มันไม่มีอะไรมาก หรือว่ามันขี่10หางได้วะ แต่ว่าผมไม่รู้ คลิกขวา Q ไม่ลองคลิกขวา Q Q เฉยๆ มันก็ไม่มีนะ ผมกดผิด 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 มันก็ไม่น่าจะมีแหละเนาะ หรือว่ามีผมไม่รู้ ไม่มีหรอก <laughs> โอเคผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อคลิปกันแบบว่ากลาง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 คลิปเลย <laughs> เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนกระทันหันเลย เฮ้ยมันบินได้ปะอ้าวบินได้ดีกว่า บินได้ บินได้ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.